สวัสดีครับพบกับผมเจมส์เกินร้อยนะครับ เอาเมื่อนี้มาอยู่กันกับน้องเล็กปากใหญ่นะครับ ปากใหญ่ขนาดใดมาชมกันนะครับเบิ่งรถนะ สองเมตร สี่นะครับนี่นะคือปากเก้าห้านะครับสำหรับน้องเล็กคูโบต้า ดี ซี หกแปด จี นะครับ ขยายปากเก้าห้านะครับผลเสียหลายนะครับ ผลดีก็มีนะครับกะ อยู่ที่ว่าผู้ใดสิรับได้หรือรับบ่ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวสิพาไปชมไปเบิ่งนะครับวิธีการเช็ควิธีการอ่า เช็คสภาพของเรานะครับ เบื้องลึกเบื้องต้นหรือว่า แบบเจาะจงให้เห็นได้ชัดๆนะครับโอเคครับไปชมเลยครับ ตัวที่เราเห็นอยู่หน้านี่นะ ก็จะเป็น ดี ซี หกสิบแปด นะครับขยายปากเก้าห้านะครับ อันนี้ก็ลูกค้า รับได้นะครับ แล้วก็โอเคกับการขยายปากมานะครับ ปากเลดนะครับคอเลดนะครับ แล้วก็สิทำการเช็ค ต่างๆนะครับสิ่งต่างๆที่อยู่ในตัวรถนะครับ เพราะว่าสิเป็นพวกแตกนะครับ พวกแตกพวกผุพวกอาหักนะครับ แล้วก็สิไล่เก็บไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับอันนี้อันนี้คือการถอดนะครับนี่นะ นะครับ ปากนะครับ ตู้นะครับอุปกรณ์ตู้นะครับ อุปกรณ์ทางข้าวนะครับอุปกรณ์ อ่าชิ้นส่วนตู้นวดนะครับนี่นะ ตัวนี้ก็จะเป็น ลูกนวดนะครับ เบาะนะครับนี่นะเบาะเดิมๆขาดๆนี่นะครับ เดี๋ยวก็จะทำการ อ่าไปเย็บไหมนะครับ นี่คืออุปกรณ์ที่เขาถอดแล้วแล้วนะครับ หกแปดนะครับ ปาก เก้าห้านะครับชิ้นส่วนของหกแปดปากเก้าห้าทั้งหมดนะครับ หม้อน้ำนะครับนี่ครับที่ถอดล่างออกให้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้มิเนียมก็สั่งได้นะครับ นี่นะ สภาพนะครับอันนี้คือภายในนะครับภายในของของ อ่าหม้อน้ำฟังฟังในนะครับ ฟังข้างนอกก็ที่เป็น ที่นี่นะ อ่าปีนี้นะครับถอดเช็ควาล์วน้ำให้นะครับนี่นะ ถ้าใส่บ่ได้ก็คือเปลี่ยนออกเลยนะครับนี่นะ นี่คือตัวเครื่อง เอาได้ให้สร้างมิกแนะนำเครื่องครับการล่าง อาช่างมิกครับ
ครับผม
ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
นี่กำลังทำความสะอาดเครื่องนะครับ
คือเราต้องต้องดูแลทุกจุดไหมครับ
ใช่ครับ ต้องดูแล
ดูเรื่องเรื่องอะไรบ้าง
ความสะอาด
ความสะอาดแล้วก็ จุดเลือดรั่วซึมนะ
ครับ
อ่าแล้วก็ดูไว้นะครับนี่ นี่ช่างมิกจะมีหน้าที่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือสภาพเป็นไงบ้างครับช่างมิก
สภาพตอนนี้
แตกหักเยอะไหม
ก็
<laughs> โครงสร้าง
เยอะอยู่ครับ
คนแรกนะครับที่ต้องได้เห็นเรื่องโครงสร้างนะครับ เครื่องเครื่องเป็นไงครับ เครื่อง จากที่ขับออกมาข้างนอก
เครื่องสภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แสดงว่าไม่มีเรื่องควันขาวนะ
ไม่มีครับ
แล้วก็ไม่มีเรื่องหม้อน้ำแห้งนะครับ
ครับ
สภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีเสียง เคเสียงดังนะครับ อันนี้อันนี้น้ำยาอะไรครับ
อันนี้น้ำยาทำความสะอาดครับ
อ๋อเดี๋ยวดูช่างมิก เอ่อล้างนะครับ นี่คือล้างรอบแรกนะครับรอบที่สองกำลังจะ ใส่น้ำยา กำจัดคราบนะครับสิ่งสกปรกนะครับ ที่มาไล่เรื่องซึมเรื่องเยิ้มนะครับ ว่า มีอาการ ไหนบ้างซึมตรงไหนบ้างนะครับอันนี้แหละ ที่ได้เห็นเรื่องอ่า เยื่อมซึมน้ำเครื่องนะครับแล้วก็ที่เป็นพวกอ่า อ่าแท่นเครื่องนะครับยางแท่นเครื่องนะครับ โอเคครับช่างมิก อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งโครงสร้างต่อไปครับ อ่านี่นะครับสำหรับสภาพเครื่องนะครับ ไล่สายน้ำมันให้ไหมนะครับนี่นะ นี่นะครับ ไล่สายน้ำมันให้ไหมไปเลยนะครับ ตัวบนน้ำนะครับ นี่นะครับ โอเคครับผม ช่วงล่างฝั่งขวานะครับ ซีลนะครับซีลสเตอร์แล้วก็สเตอร์นะครับ รูเลอร์เดิมนะครับ อ่าสกีเดิมนะครับแท็กเดิมนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมคือเป็นล้อประคองแท็กนะครับ ของ ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับรูเลอร์เดิม อ่ะล้อน้ำเดิมนะครับ ด้านบนนะครับ ตัวนี้นะครับ เสริมตัวสปริงให้นะครับนี่นะ สปริง เวลาเราขึ้นทรงเข่านะครับกับ ปล่อยลงมันก็สิดีดกลับเร็วที่สุดนะครับ สกรูหนึ่งเออสกรูสองตังเปลี่ยนใหม่นะครับ เฟืองดอกจอกนะครับ ลูกปืนนะครับไล่ใหม่ให้เบิดนะครับนี่นะ ลูกปืนพัดลมนะครับ นี่นะครับสำหรับฟัง แต่ว่าสกรูหนึ่งนอนนะครับสองนอนแล้วก็ หนึ่งตั้งนี่คือ ของเดิมนะครับ แต่ว่าหังเปลี่ยนพวกใบปัดให้นะครับ ใบปัดเขาให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ อ่าน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเกียร์ น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็หม้อน้ำนะครับ นี่นะ เติมยาหล่อเย็นให้เรียบร้อยนะครับ แบต แบตเตอรี่นะครับ ใส่ได้นะครับ คอนโทรลคอนโทรลทั้งหลายนะครับ แต่นะครับ ระบบไฟนะครับ เก็บให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ เบาะนะครับ เบาะหุ้มใหม่นะครับหม้อน้ำล่างเรียบร้อยนะครับ สำหรับ ด้าน หน้าฝั่งขวา ของตัวรถนะครับก็สิมีฝาโครงฝาครอบนะครับไม่เรียบร้อยอันนี้คือใส่ให้เรียบร้อยนะครับ อ่าพร้อมที่ส่งมอบแล้วนะครับนี่คือรถที่สมบูรณ์ที่พร้อมที่ส่งมอบนะครับ หลังคาใหม่นะครับสายพานใหม่นะครับ อ่าหัวจรวดใหม่นะครับใบตัดยังเป็นของเดิมนะครับลูกปืนคันชักนะครับลูกปืนแขนโยกทั้งหลายเปลี่ยนออกให้เรียบร้อยนะครับแล้วที่เป็นบูทราวนะครับ นี่นะ แล้วก็จะเป็นบูท หัว หัวเกลียวนะครับนี่นะครับสามตัวนะครับ เป็นนิ้วสปริงนะครับนี่นะ ออเกอร์เลดเกลียวดันนะครับ คอสปริงนะครับตู้สูตรตะแกรงซิ่งตู้ซิ่งนะครับฟางกลางร่อง ฝาคงฝาขอบมีให้ครบนะครับ ฝั่ง ซ้ายของตัวรถนะครับ นี่นะ ระบบไฟติดเบิดนะครับอันนี้เป็นปากเก้าห้านะครับ มีฝาครอบนะครับด้านซ้าย พัดลมของเจ็ดสิบนะครับ แล้วก็พวกสายพานใหม่นะครับนี่นะ สายพานใหม่ ทั้ง หกเส้นนะครับ นี่คอสปริงนะครับคอสปริงแบบรถใหญ่นะครับที่เฮ็ดมากับรถนะครับแล้วก็แก้งานออกไปให้นะครับ เยิ่มซึมนะครับบ่มีนะครับ คอนะครับ ตรวจสอบรถก่อนนะครับก่อนที่มารับนะครับ ก่อนที่ส่งมอบกันนะครับ ก็ที่เป็นสเตอร์ฟังไส้นะครับซีลสเตอร์นะครับ แป้นยึดสเตอร์นะครับนี่นะ ฝั่งนี้เปลี่ยนออกนะครับ จริงๆแป้นยึดสเตอร์เปลี่ยนออกทั้งสองข้างนั่นแหละนะครับ รูเลอร์ตัวเดิมนะครับสกีเดิม ตัวประคองแท็กเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็จะเป็น ล้อน้ำเดิมนะครับรูเลอร์เดิม สกีเดิมนะครับรถคันนี้ ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ ลูกปืนคอลูกปืนพัดลมนี่เปลี่ยนออกใหม่เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นลูกปืนตู้นวด ปืนตู้นวดหลายๆคนสงสัยนะครับว่าอยู่หม่องใดนะครับนี่นะ นี่ ลูกปืนลูกนวดนะครับสิมีอยู่ข้างหลังหนึ่งตัวนะครับแล้วก็อยู่ข้างหน้าอีกตัวหนึ่งนี่ นี่นะครับ อ่าเบิ่งข้างหลังกัน ซีลนะครับตะแกรงใหม่ทั้งหมดเลยนะครับนี่นะ ซีลตะแกรงใหม่นะครับ นี่นะ มืดๆแน่นะครับ รอบคันนะครับ นี่นะ แล้วก็ที่เป็นพวกล้างสกรูนะครับรอกันมาใหม่นะครับคันนี้ ทั้งสกรูหนึ่งสกรูสองนะครับ ลูกปืนแขนยงแขนโยกนะครับนี่นะ เก็บออกใหม่ทั้งหมดเลย ด้านหลัง สวิงเป็นของเดิมโรงงานนะครับ ตัวซิ่งนะครับตู้สูตรตัวซิ่งนะครับ ฟางกลางร่องให้เรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปสตาร์ทเบิ่งจักเล็กจักน้อย เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวิธีการเช็คระบบของเฮานะครับคอมเมนต์ได้นะครับพูดคุยกันได้นะครับจริงๆแล้วปากเก้าหานะครับก็มีผลเสียนะครับผลเสียผมสิบอกผลเสียให้ฟังเลยนะครับก็คือหนึ่งนะครับ อ่าเขาหนาจริงๆนะครับรถบ่สามารถกินเต็มปากได้นะครับเพราะว่าอย่างเพราะว่ามันสิไปอัดอยู่ในตู้เกินไปนะครับ แล้วก็การลำเลียงมันก็สิอ่า ใส่ใส่เรื่องอ่าเขาเอิ้นว่ามันมันอ่าหนักรถมากๆนะครับ เครื่องก็สิโหลดหนักกว่าพวกเจ็ดสิบนะครับนะฮะนะ แล้วก็สิอ่าผลเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราอัดเข้าไปหนักๆนะครับอ่า ตู้นะครับก็สิโยนนะครับก็สิดังนะครับ แล้วก็อนาคตก็เฮ็ดให้เสาตู้นะครับมีปัญหาได้นะครับ นี่แหละส่วนมากนะครับสิมักเป็นนะครับ ถามว่า เป็นข้อ เป็นข้อเสียทั้งเบิดบ่ก็เป็นบ่เป็นข้อเสียทั้งเบิดนะครับอันนี้ผมสิไล่ข้อเสียเล็กๆน้อยๆให้ฟังนะครับ อ่าเรื่องสมดุลของตัวรถก็สิบ่ส่ำเก่านะครับแล้วก็เรื่องของ อ่าการยึด คอนะครับยึดปากนะครับก็สิมีอาการที่แบบหนักกว่าพวกอ่า ปากเดิมคอเดิมนะครับปากเดิมนะครับ ก็ปกตินะ ก็สิเป็นผลเสียในเรื่องคอกับตู้นั่นแหละนะครับแล้วก็เป็นเอ่อ สมดุลของตัวรถนะครับแล้วก็เฮ็ดให้รถที่ กำลังบ่ได้สูงมากแล้วก็ อัดกำลังเขาหลายๆมันก็โหลดนะครับอันนี้ก็เป็นผลผลเสียของมันนะครับ ผลดียังแน่นะครับผลดีคือได้งานที่เร็วขึ้นนะครับ อ่าใส่เวลาในการเกี่ยวกะเร็วขึ้นนะครับ ไอ้ตัวนี้คือ อ่าปริมาณในการเกี่ยวมันก็สิได้เร็วขึ้นแต่ถ้าเขาบางๆเนี่ยโอ้ย ดีเขานะครับถ้าเขาบางๆเขาบ่ได้หนามากนะครับ ก็สิดีเขานะครับแต่ว่าถ้าเขาคืออย่างทาง บ้านผมนะครับ อ่า ก็สิหนาแน่นะครับเป็นเขาวานสองรอบ นะครับ สิหนาแน่นะครับแล้วก็สิเป็นเรื่องอ่า เรื่องอ่าพวกอ่า เขาเตี้ยนะครับไอ้พวกนี้นะสิเป็นปัญหานะครับ เป็นปัญหามากๆเลยนะครับ สำหรับปากเก่าหานะครับก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ ก็ ชั่งใจเอาเบิ่งนะครับพิจารณาเอาเบิ่งนะครับมักหรือบ่มักชอบหรือบ่ชอบรับได้หรือรับบ่ได้นะครับก็ ค่อยโทรมาสอบถามกันได้นะครับ เอานะครับสำหรับมื้อนี้นะ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบพ้อกันกับคลิปหน้านะอ่ะฝากไปก่อนนะครับฝากอ่าถ้าผู้ใดต้องการรถนะครับหรืออยากสอบถามเรื่องรถนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง แปด ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด เจ็ด สี่นะครับแล้วก็ทั้ง Facebook เจมเกินร้อยนะครับ อ่า เพจนะครับเพจก็สิเป็น เดี๋ยวผมขึ้นหน้าเพจไว้ให้นะครับ อยู่ทางช่องทาง YouTube นะครับที่ที่เป็นวิดีโอเป็นการรีวิวนะครับก็สิเป็นช่องเจมเกินร้อยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ไว้นำนะครับจังสิบ่พลาดคลิปต่างๆนะ ก็เฮ็ดรถแต่ละคันนะครับก็ใส่ต้นทุนที่มันสูงนะครับ คันนี้ขายอยู่ที่ราคาเท่าใดอันนี้ผมแจ้งไปเลยก็แล้วกันว่าคันนี้ ราคา สามแสน บาทถ้วนนะครับ นี่นะ สามแสน บาทถ้วน สามแสน บาทถ้วนอ่ามีค่าใช้จ่ายหยังเพิ่มเติมบ่นะครับค่าขนส่งนะครับจัดการเองนะครับ หรือสิเป็นนี่ครับ อยากเพิ่มออเกอร์นะครับเกี่ยวดันนะครับก็เพิ่มเอานะครับ แต่บางคันมันก็มีมาแบบนี้นะครับแต่บางคันมันก็บ่มีมานะครับเราก็ต้องเพิ่มเอานะครับแล้วแต่ว่าความชอบของผู้ใดนะครับถ้าบ่เพิ่มมันก็ต้นทุนก็บ่ได้สูงขึ้นนะครับ แต่ถ้าเพิ่มต้นทุนมันก็สิสูงขึ้นนะ แล้วก็ขนส่งก็แล้วแต่ระยะทางนะครับว่าสิคุยกับขนส่งเขาเจ้าแบบใดนะครับเป็นอย่างคือผมมีขนส่งนะผมก็แจ้งไปหลายรอบแล้วนะครับผมบ่มีรถนะครับผมไม่ได้มีรถอ่าหกล้อเป็นของเจ้าของนะครับก็เลยบ่แล่นขนส่งนะครับ เพราะว่ายามไปเอารถมาจังซี่ผมก็ต้องเสียค่าขนส่งนะครับ ยามเอารถไปส่งนี่มันก็สิเป็นสองต่อผมก็เลยตัดสินใจว่าให้ลูกค้าไปคิดเอานะครับนะลูกค้าไปคุยกันเอาครับเจ้าของรถนะครับ ก็สิ คิดตามระยะทางของเขานะครับอ่าโอเคครับสำหรับมื้อนี้นะครับ เจมส์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบพ้อกันคลิปหน้านะครับสำหรับ ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับขยายป่าเก้าห้านะ เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้เบิ่งจอดคู่กันให้เอ้าว่าน่าได้จอดคู่กันเพราะว่าคันนี้น่าสิส่งก่อนนะครับ แล้วก็ยังไปชมกันนะครับ ว่าสิออกมาในรูปแบบใดสไตล์ใดนะครับ สำหรับมื้อนี้เจมส์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ